สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวงเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับอาจารย์หน่องนะคะสำหรับท่านใดฟังในช่องเรียวนะคะ ในเพจอาจารย์หน่องสามารถฟังเต็มๆได้ในช่อง YouTube อาจารย์หน่องทีวีนะคะ วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 12 เมษายน 2566 สีมงคลวันนี้จะมีสีดำสีฟ้าและสีขาว เลขเด่นประจำวันนี้ 143 872 สำหรับสื่อและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวันท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อวันนั้นจะมาจากอายุพ่อ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อ หรือถ้าพ่อไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านนะคะ แล้วนอกจากนี้หากท่านใดมีบูชาตาไข่นะคะธูปตาไข่ หรือกุมารที่คุณบูชาอยู่ถ้ามีเลขล็อตประจำองค์นะคะ อันนั้นจะเป็นสื่อให้กับคนวันอาทิตย์ เสริมดวงคนวันอาทิตย์นะคะทำบุญกับมูลนิธิเด็กนะคะ หรือโรงพยาบาลเด็กเลขสลิป4ตัวท้ายอาจเป็นสื่อให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเลขมงคล 40812ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อคุณนั้นจะมาจากเลขที่บ้านค่ะ ก่อนซื้อก่อนเสี่ยงนะคะทำบุญหรืออุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะและนอกจากนี้รถทะเบียนที่คุณนั่งอยู่เป็นประจำหรือรถที่เป็นชื่อคุณถ้ามีปัญหาเรื่องของการเฉี่ยวชนหรือเข้าซ่อมนะคะ หรือถ้าจะเสริมดวงนะคะ คนวันจันทร์นะทำบุญเกี่ยวกับคนที่เกิดอุบัติเหตุนะคะมูลนิธิร่วมกตัญญูหรือปอเต็กตึงหรือทำบุญกับคนแก่บ้านพักคนชราบ้านพักบางแค เลขสลิป4ตัวท้ายอาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเลขมงคล 16947ท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ สื่อคนนั้นจะมาจากอายุคนรักอายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของคนที่คุณรักไม่ว่าจะเป็นอายุของคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกหลานนะคะ แล้วนอกจากนี้เลขที่บ้านเลขที่ห้องเลขที่ที่คุณพักอาศัยเลขที่ร้านค้านะที่คุณค้าขายหรือออฟฟิศสำนักงานที่คุณทำงานอยู่ก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณ เสริมดวงคนวันอังคารนะคะเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนดอกไม้สิ่งที่คุณบูชาอยู่หรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะคะถวายน้ำพระถวายน้ำปานะร่วมสร้างห้องน้ำนะร่วมสร้างที่เก็บน้ำนะคะหรือสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะคะเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญคือสื่อของคุณในวันนี้ค่ะสำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันอังคาร 17624 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะสื่อของคุณนั้นจะมาจากพระราหูเลขล็อตเลขเหรียญเลขเซียมซีจากพระราหู นะคะหรือถ้ามีคุณมีเลขจากแม่นางไม้แม่ตะเคียนแม่สำเภาทองอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเลขชุดนั้นอาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะเสริมดวงคนวันพุธกลางวันทำบุญกับคนพิการนะคะคนพิการแขนขาคนพิการดวงตาเลขสลิป4ตัวท้ายเป็นสื่อให้กับคุณในวันนี้ สำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันพุธกลางวัน 15289 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนค่ะสื่อคุณนั้นจะมาจากคนท้องอยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้องนะคะหรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณเป็นสื่อในวันนี้นอกจากนี้หากมีใครเจ็บป่วยไม่สบายอายุของคนเจ็บคนป่วยเลขที่ห้องเลขที่เตียงหรือถ้ามีใครเสียชีวิตช่วงนี้อายุของคนเสียชีวิตเลขรถเข็นศพหรือเลขฝาโลงนะคะ เสริมดวงคนวันพุธกลางคืนทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพหรือทำบุญกับมูลนิธิแม่และเด็กเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อให้กับคุณในวันนี้ค่ะสำหรับเลขเด่นเลขมงคล 207ท่านที่เกิดในวันพฤหัสค่ะสื่อคนนั้นจะมาจากอายุแม่อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่หรืออายุสุดท้ายของท่านในกรณีที่ท่านไม่อยู่แล้วนะคะและนอกจากนี้ทะเบียนรถที่คุณนั่งเป็นประจำหรือรถที่คุณนั่งในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นรถส่วนตัวรถรับจ้างหรือรถประจำทางก็เป็นสื่อให้กับคนวันพฤหัสค่ะ เสริมดวงคนวันพฤหัสทำดีกับแม่โอนเงินให้แม่หรือทำบุญให้แม่นะคะเลขสลิป4ตัวท้ายอาจเป็นสื่อให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันพฤหัส37215ท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะสื่อคุณนั้นจะมาจากเลขเงินรวมบุญสลิปเงินทำบุญต่างๆทำบุญกับวัดทำบุญกับโรงพยาบาลทำบุญกับมูลนิธิต่างๆเลขสลิป4ตัวท้ายเป็นสื่อให้กับคุณในวันนี้นะคะ เลข สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันศุกร์25196ท่านที่เกิดในวันเสาร์ค่ะสื่อคุณนั้นจะมาจากบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ที่มีแจ้งมาในวันนี้2ตัวท้าย3ตัวท้ายก่อนจุดหลังจุดทศนิยมจำนวนเงินที่คุณชำระนะคะ หรือถ้าไม่มีบิลค่าน้ำค่าไฟนะเข้าไปดูใน M Banking ที่คุณใช้อยู่เป็นประจำ3ตัวท้ายจำนวนเงินที่เหลืออยู่นะคะเป็นสื่อให้กับคุณในวันนี้แล้วนอกจากนี้คนวันเสาร์จะฝันแม่นฝันถึงใครอายุคนนั้นนะคะฝันถึงรถฝันถึงบ้านฝันถึงเลขอะไรเลขนั้นได้เลยนะคะคนวันเสาร์จะฝันแม่นนะคะ เสริมดวงคนวันเสาร์ถ้าฝันถึงคนที่เสียชีวิตไปแล้วอย่าลืมทำบุญให้กับเขานะคะเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญหรือทำบุญลงศพก็ได้นะคะในวันนี้เลขสลิป4ตัวท้ายเป็นสื่อให้กับคนวันเสาร์ในวันนี้ค่ะสำหรับเลขเด่นเลขมงคล18629อย่าลืมนะคะมี9ก็ต้องมี6มี6ก็ต้องมี6ก็ต้องมี9มี8ก็ต้องมี3มี3ก็ต้องมี8ด้วยนะคะให้พิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิดสื่อนำโชคประจำวันเกิดและเลขเด่นประจำวันนะคะ ฮานอยพันล้านเย็นนี้012896 012896เป็นฮานอยพันล้านเย็นนี้นะคะส่วนเลขเด่นลาวนะคะ214387นะคะ214387นะคะเป็นเลขเด่น ลาวพัฒนาเย็นนี้นะคะวันนี้อาจารย์หน่องขออวยพรทุกท่านขอให้โชคดีนะคะเฮงๆปังๆกันทุกคนช่วงนี้อาจารย์ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะคะเนื่องจากว่าสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะก็เจอกันแบบนี้นะคะเราเจอกันทุกวันในช่อง YouTube แบบนี้นะคะเอาละวันนี้ปังๆเฮงๆกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ